สบายดี สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงเกือบจะแปดโมงแล้วเด้อทุกคนเด้อซึ่งมื้อนี้น้องตุ๊กตามีสอบเนาะวันนี้หนูหนูตื่นตั้งแต่ตอนหกโมงนะคะ ตื่นมาอาบน้ำนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วแล้วก็ ชำระร่างกายตัวเองนั่นแหละ <laughs> แล้วจากนั้นหนูก็เลยต้มไข่นะคะ ต้มไข่สองฟอง กินข้าว เอ้ย กิน <coughs> กินแค่ไข่สองฟอง แล้วเสียงวันนี้หนูก็ค่อนข้างที่จะแหบๆนิดนึงค่ะ เป็นอะไรไม่รู้ เพราะหนูไลฟ์สดบ่อย แล้วหนูก็กินน้ำเย็น แล้วมันก็เกิด ไลฟ์สดบ่อยกินน้ำเย็นก็เลยตื่นมาแล้วก็คอแหบๆแห้งๆนะคะ ตื่นเช้านะคะ ปกติก็ตื่นหกโมงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ตื่นมาทำอะไรทุกอย่างแหละนะคะ แล้วก็มาเตรียมมาทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้หนูก็เลยจะมา ตอบคำถามนะคะ ทุกคนซึ่งคลิปนั้นเป็นคลิปที่ทำให้เมื่อคลิปตอนที่อยู่บ้านนะคะ ช่วงกลับบ้านกลับลาวช่วงปิดเทอมนะคะ คลิปนั้น คนดูค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ เป็นเป็นแสนวิวเลยนะคะ คลิปนั้นเป็นคลิปที่ ได้ถ่ายเกี่ยวกับงู แล้ว คลิปนั้นก็เลยเกิดคำถามเยอะมาก หนูก็เลยเอามาลงใน TikTok แล้วก็เพจ แล้วก็เกิดคำถามอีกรอบว่าทำไม มันคืองูอะไรกันแน่ มันจริงเหรอที่มันคืองูจงอาง ถ้ามันคืองูจงอางแล้วทำไมมันถึงไม่กัดน้องตุ๊กตาล่ะ ภาษาไทยเรียกฉกงูโดนงูกัดเรียกเหมือนกันหรือเปล่าคะ บ้านหนูจะเอิ้นว่างูกัดงูตอดนะคะ ทุกคนนั่นแหละ อันหลังจากที่ลงคลิปนั้นไปฮะนะก็หลายๆคนถามเข้ามาว่า มันคืองูสิงมันโบแมนงูจงอาง ถ้ามันเป็นงูจงอางตัวดำๆขนาดนั้นมันคืองูสิงแน่นอน แล้วมันก็ตัวใหญ่ใหญ่ด้วย แล้วทำไมถึงต้องฆ่ามัน แล้วสรุปแล้วใครเอาไปกินใครเอาไปทำอะไรต่อที่บ้านกินงูเลยเหรอ เกิดคำถามหลายแฮงทุกคนแต่ว่าน้องเต่งยังบ่ทันได้ออกมาเคลียร์เลยบ่ทันได้ออกมาตอบเลย แต่มื้อนี้มีสอบใดวันนี้หนูมีสอบนะคะ เดี๋ยวประมาณสักอืม อีกสักสามสิบนาทีตอนนี้ เจ็ดโมงห้าสิบหกนาทีนะคะ เดี๋ยวประมาณแปดโมงสี่สิบหนูก็จะเดินไปเพราะว่าหนูสอบเก้าโมงตรงนะคะ ก็เดี๋ยวทบทวนบทเรียนสักสิบยี่สิบนาทีนะคะ ก็น่าเลยค่ะทุกคนมาตอบกันก่อนมา มาตอบกันก่อน เพราะว่าหลายๆคนต้องหนูต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยที่ดูคลิปหนูในคลิปนั้นคือคนดูเป็นแสนน่ะหนูไม่คิดว่าคนดูจะดูเยอะขนาดนั้น ซึ่ง เป็นงูที่ตัวใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็หนูเป็นคนที่ไม่กลัวงูนะคะ แค่กลัวมันกัด แต่หนูเป็นคนที่ไม่กลัวตะขาบ ไม่กลัวงู ไม่กลัวอะไรประมาณนี้ คือพวกสัตว์จะไม่ค่อยกลัวเลยนะคะ ก็จะมีแค่บางสัตว์เท่านั้นนะคะ แค่กลัวถ้าแบบมันมีพิษหรือแบบเป็นอันตรายเงี้ย ก็กลัวแค่โดนกัด แต่ถ้าถ้าจับ ถ้าแบบมันตายแล้วหรือว่าอ่าแบบยังเป็นตัวอยู่ ถ้ามันไม่มีพิษก็สามารถกล้าจับได้ค่ะ เป็นผู้หญิงที่ใจกล้ามาก แล้ว เห็น เอฟ ซี ไม่ใช่ เอฟ ซี มั้งพี่คนไทยมาเม้นบอกว่า โอ้โห ถ้าใครได้เป็นแฟนเลยนะ ปกป้องผู้ชายได้มาก ถ้าใครได้ไปเป็นลูกสะใภ้นะ โชคดีมาก เพราะอะไรรู้ไหม ไม่กลัวสัตว์แบบนี้คือสุดยอดมาก เพราะปกติผู้ชายก็ยังกลัวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเธอเป็นผู้หญิงตัวแค่นี้เธอแบบกล้าจับมันขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยค่ะ คือหนูเคยจับงูที่มันยังไม่ตายนะคะ แล้วก็แต่ว่ามันอะไม่มีพิษนะคะ คือหนูเป็นคนที่ไม่กลัวเรื่องงูนะคะ ตอนนั้นไปเที่ยวไปเที่ยวที่ไทยเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เจอแบบเป็นเขาเอางูมาโชว์ แต่ว่าเป็นงูที่ไม่มีพิษ แต่เป็นงูที่แบบ เอ่อน่ากลัวนะคะทุกคนตัวใหญ่มาก แล้วหนูก็อุ้มมันขึ้นมา แล้วเขาก็เอาคล้องคออะไรเงี้ย อื้อหือ เอออะไรหลายอย่างนะคะ แต่ก็ไม่ได้กลัวค่ะ ไม่ได้กลัวเลย อ่ะ มาเข้าสู่ประเด็น คืองูที่เห็นนะคะ มันคืองูจงอางจริงๆนะคะทุกคน มันคืองูจงอางอีหลีอีแหละ มันคืองูจงอางอีหลี มันคืองูจงอางจริงๆค่ะ ตอนแรกที่เห็นนะคะ คือมันเห็น ถามว่ามันเข้าไปอยู่บ้านได้ยังไง บ้านรกมากไหม ไม่ บ้านไม่ได้รกมาก ซึ่งตรงนั้นเป็นจุดที่เป็น เอา มันเป็นจุดที่วางกระสอบข้าวค่ะ มันเป็นช่วงหน้าฝนด้วย มันเป็นช่วงหน้าฝนแล้วตรงที่งูอยู่อ่ะ คือมันเป็นตรงที่วางกระสอบข้าว แล้วตรงนั้นน่ะ หนูเยอะมาก <coughs> ตรงนั้นน่ะจะมีงู เอ้ย มีหนู ตรงนั้นน่ะจะมีหนูค่อนข้างที่จะเยอะมากๆค่ะ หนูนะที่เนี้ยคือมันมาจอบกินข้าวค่ะนะทุกคนเข้าใจบอ นั่นแหละมันคือแบบตัวหนูเดี๋ยวมันอันนี้หนูแล้วมันก็แบบมาอยู่ในแบบ เขาเรียกว่าอะไร อยู่ในตรงกระสอบข้าวแบบมันจอบกินข้าว มันแอบมากินข้าวสาร มันเป็นข้าวข้าวข้าวสารที่แบบว่ายังแบบไม่ได้แบบเอาเปลือกของข้าวออกเนี่ย ยังไม่ได้แบบเป็นข้าวขาว แต่ยังเป็นแบบข้าวที่แบบเป็นข้าวเปลือกอยู่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ งูหนูไม่รู้ว่ามันมาอยู่ตอนไหน แล้วมันไปอยู่ตรงใน ข้างตรงใต้ อ่าใต้ใต้กระสอบข้าวค่ะ ด้านหลังกระสอบข้าวที่มันติดผนังบ้านนะคะ ทุกคนนั่นแหละ งูมันก็ไปอยู่ตอนแรกอ่ะ หลานหลานหนู วันนั้นอ่ะเป็นวันที่น้าของหนูอ่ะเขาอยู่อีกอ่าเมืองนึง แต่อยู่ในแขวงเดียวกันนี่แหละ แต่เขาอยู่ในอีกเมืองนึง เขาก็เลยมารับซื้อไก่ที่ อีกที่นึงแล้วเขาก็เลยมาแวะอาก็เลยมาน้าบ่าวเนาะภาษาหนูบ้านหนูจะเอิ้นน้าบ่าวน้าบ่าวหนูก็เลยมาแวะนอนที่บ้านหนูแล้วมากับลูกของน้าบ่าวหนึ่งคนนะคะ แล้วก็ลูกของน้าบ่าวเป็นผู้ชายใช่ไหมคะน้องเขาก็ไปพิงตรงประตูใกล้ๆกับกระสอบข้าวใช่ไหมคะแล้วจากนั้นก็ได้ยินเสียงที่เป็นเสียงที่อ่า เสียงของ เสียงของงูอะค่ะแบบมันขู่เพราะว่าเข้าใกล้มันซึ่งตรงประตูนั้นอะมันใกล้กับกระสอบข้าวแล้วงูมันก็ส่งเสียงแบบขู่มาแล้วน้องเขาก็เลยหันไปลูกชายของน้าบ่าวก็เลยหันไปมองก็ตกใจมันคืองูงูที่แบบ กำลังแบบ งูที่แบบอย่างเงี้ยแบบมันผึ่งคอแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนคือแบบอืมมันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละ แล้วน้องเขาก็เลยบอกน้าบอกแม่หนูว่าเออนั่นแหละแบบเห็นงูอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแล้วจากนั้นนะคะก็เลยทุกคนก็เลยเตรียมไม้เตรียมอะไรทุกอย่างเพื่อที่จะไล่มันออกคือไล่เพื่อที่จะไล่มันออกแต่มันไม่ออกก็เลยต้องหาก็เลยต้องแบบ กำจัดมันใช่ก็คือแบบก็คือแบบต้องต้องต้องตุยมันอ่ะทุกคนแล้วตอนนั้นทุกคนก็บอกว่าโอ๊ยมันคืองูอ่ะงูสิงสิงดงเพราะมันตัวดำมาก ตัวดำมากนะคะทุกคนตัวดำมากแล้วตัวใหญ่มากตัวเท่าไหนไม่รู้อะตัวเท่าแขนหนูนี่แหละตัวเท่านี้เลย ตอนที่หนูจับอะก็เต็มไม้เต็มมือจับมือรวบนึงก็ยังแบบไม่นั่นนะคะทุกคนคิดดูว่ามันใหญ่มากแค่ไหน แล้วจากนั้นนะคะทุกคน จากนั้น ทุกคนก็หาวิธีทั้งลุงทั้งพ่อทั้งพ่อหนูเป็นคนที่กลัวงูขอบอกเลยในคลิปแบบพ่อแอคเฉยๆค่ะ ในคลิปแบบพ่อแอคเฉยๆจริงๆพ่อเป็นคนกลัวงู พ่อบัวไลก็กลัวงูใช่มีแต่น้าบ่าวหนูอะที่ไม่กลัวงูแล้วก็หนูเป็นคนที่ไม่กลัวพี่ชายหนูก็กลัวแต่หนูเป็นคนที่ไม่กลัวพร้อมลุยเสมอ แล้วก็ จากนั้นนะคะก็เลยต้องกำจัดมันมันก็ตุยกำจัดก็คือกำจัดตรงหัวมันเพราะว่าคือ นั่นแหละหัวมันก็เลยแบบกระจุยนิดนึงนะคะมันก็เลยตุยแล้วหนูก็เลยออกมาดูแล้วที่แรกทุกคนก็คิดว่ามันเป็นงูสิงแต่พอดูไปดูมาตรงคอมันเหลืองงูสิงคอจะไม่เหลืองค่ะงูสิงอ่ะตัวมันจะดำใช่ตัวมันดำเหมือนงูสิงแล้วก็ตรงข้างล่างจะขาวมันก็เหมือนงูสิงแต่หัวมันอะไม่มีเพราะไม่มีใครถ่ายหัวมันเพราะว่าหัวมันกระจุยแล้วค่ะหัวมันกระจุยกระแจะแล้วอะค่ะเพราะว่าโดนเหล็กกระแทกกระแทกใส่แล้ว เขาเรียกว่าไงอ่ะคือหนูก็เลยไม่ให้ถ่ายที่หัวแต่หัวมันอะตรงคอมันเหลืองทุกคนก็เลยพูดเป็นว่าอ๋อมันคืองูอีล่าคางเหลืองนั่นสรุปมันก็คืองูงูอีล่าคางเหลืองอ่ะมันเป็นอีกชื่อหนึ่งที่ทางอีสานบ้านเราทางลาวเขาจะเรียกงูอีล่าคางเหลืองหรือชื่อเต็มๆของมันก็คืองูจงอางใช่ค่ะมันคืองูจงอางเพราะว่าคอมันเหลืองแบบเหลืองมากๆแล้วถามว่าทำไมทุกคนถึงคิดว่าเป็นงูอีล่าเป็นงูอีล่าคางเหลืองหรือว่าทำไมถึงคิดว่าเป็นงูจงอางเพราะว่าทางบ้านหนูอ่ะเขากินงู ใช่ค่ะ คือทางบ้านหนูงูเยอะมาก ขนาดในสวนยางของหนูยังมีงูเห่าเลยค่ะ เพราะหนูเป็นคนเจอเอง หนูเป็นคนหนึ่งที่เคยกินงูมาก่อนขออนุญาตพูดนะคะ แต่ตอนนี้ไม่กินแล้ว แต่ว่าแต่ก่อนนะเคยกินงูมาก่อน ก็เลยเคยกินงูเหลือม งูเห่า งูจงอางอะไร งูสิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคยเคยกินมาแล้ว ก็เลยรู้ว่างูอ่ะมันเป็นงูแบบไหนชนิดไหนอะไรเงี้ยแบบ นะคะ ทุกคนสรุปแล้วที่เห็นก็เป็นงูจงอางนะคะ เพราะว่า แม่หนูอะแม่จำปีก็เคยโดนงูตอดงูกัด ซึ่งตอนนั้นเป็นงูเห่า นะคะ เป็นงูเห่าเด้ แม่จำปีอะสมัยนั้นอะจะมีคนที่เขาอ่ะมา ฉีดยาป้องกันพวกอะไรเนี่ยแหละ ทุกคนหนูไม่แน่ใจ แม่จำปีอะเคยโดนงูเห่าฉกงูเห่ากัด แต่แม่จำปีไม่เป็นไร เพราะว่า มีฉีดยาป้องกันตอนนั้นสมัยนั้นน่ะ มันจะมีแบบยามาจากที่อื่นเนี้ยค่ะ แบบเป็นยาป้องกันพวกงูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน แม่จำปีไม่เป็นไร ตอนนั้นแม่จำปีกำลังคลอด ตอนนั้นกำลังนั่งก่ำปะจักทอด อ่าบิ๊กหรือว่าคลอดกุ๊กกิ๊กเนี่ยแหละค่ะ หนูไม่แน่ใจ อืม ก็ โดนงูเห่ากัดดินั่นแหละค่ะ แล้วก็ หนูเคยกินงูนะคะ ก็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 เคยกินนั่นแหละ <laughs> กินงูนะคะเป็นผู้สาวกินงูโอ้ยว่าเป็นแต่ยานแท้นะคะทุกคน แมนสรุปแล้วก็คืองูเห่าเอ้ยงูงูจงอางอีหลีค่ะทุกคนเนาะแล้วถามว่าที่บ้านหนูงูเยอะไหมบ้านหนูค่อนข้างที่จะงูเยอะมากนะคะ ทุกคนเคยเจองูเห่าที่มันเป็นตัวเล็กๆแล้วแบบมันผึ่งคออย่างเงี้ยไหมอันนี้หนูเคยเจอและหนูก็เคยเจองูเห่าที่สวนยางพาราหนูด้วยอันนั้นน่ะน่าจะเป็นงูเห่าเพราะว่ามันไม่มีคอ งูเห่ามันจะ มีตรงขาวๆตรงตรงตรงคอตรงคอข้างหลัง หรือว่าตรงหัวตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นจะเป็นงูเห่าแต่งูเห่าจะไม่มีตรงคอเหลืองๆตรงคอแต่ว่าถ้าเป็นงูจงอางนะคะก็จะแบบเป็นเหลืองๆตรงคอแล้วก็มีการแพร่ตรงหัวของมันตรงเนี้ยค่ะใช่ นั่นแหละสรุปคำตอบก็คืออันนั้นน่ะคืองูจงอางจริงๆที่เข้าบ้านนะคะทุกคนซึ่ง ตอนแรกที่ตอนที่ทุกคนกำลังกำจัดมันกำลังไล่มันออกอ่ะคือทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันคืองู เหมือนที่พี่ๆเห็นนั่นแหละเห็นแค่ลำตัวมันอะทุกคนก็ตระหนักแล้วทุกคนก็คิดได้เลยว่านั่นน่ะคืองูสิงดงเพราะมันดำมาก แล้วทุกคนไม่เห็นหัวเพราะไม่มีใครถ่ายหัวมันเพราะหัวมันกระจุยแล้วกลัวจะผิดช่องแบบผิดกฎในทาง YouTube ในทางอย่างอื่นเงี้ยค่ะ มันแบบจะทารุณสัตว์เกินไปอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ ถ้าเห็นหัวมันแล้วทุกคนก็จะอ๋อเองว่าอ๋อมันคืองูจงอางนี่เองใช่สรุปมันก็คืองูจงอางนะคะ แต่ก็ต้องขอบคลิปเอ้ยขอบคุณพี่ๆมากๆเลยค่ะที่ดูคลิปนั้นแล้วแบบเกิดคอมเมนต์เยอะเกิดคำถามเยอะและที่สำคัญคือ คนดูเป็นแสนวิวรู้สึกแบบโอ้โหคนดูเยอะมากแต่ไม่ได้คิดหนูไม่ได้คิดว่าคนดูจะเยอะขนาดนั้นเลยนะคะแค่คิดว่าแบบโอ้งูเข้าบ้านแบบถ่ายให้ทุกคนดูนะว่ามันเนี่ยงูเข้าบ้านหนูแต่ไม่คิดว่าเป้าหมายไม่คิดไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าคนต้องดูเยอะขนาดนี้แต่สรุปแล้วคนดูเยอะมากนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะแล้ววันนี้ก็ออกมาเคลียร์แต่นานเลยเนาะตั้งสองเดือนกว่าแล้วอะหนูเพิ่งออกมาเคลียร์เรื่องงู แต่ก็นั่นแหละพอหนูเอามาลงอีกรอบมันก็เลยเกิดคำถามอีกรอบหนูก็เลยเออมาเคลียร์เถอะว่ามันคืองูจงอางจริงๆแค่ไม่ได้ถ่ายหัวเพราะหัวต้องตัดทิ้งอ่าแล้วสรุปว่าที่บ้านหนูกินไหมบ้านหนูไม่ได้กินนะคะพ่อหนูไม่ให้กินงูเลยจ้าพ่อบอกว่าถ้าใครจะกินนะไปกินที่อื่นเลยอย่ามาเอากินที่บ้านพ่อหนูเป็นคนที่ไม่กินงูไม่กินหมาไม่กินแมวไม่กินอะไรที่แบบมันแปลกๆสัตว์พวกเนี้ยพ่อจะไม่กิน เอฟ ซี บางคนบอกว่าคนสกลกินหมาจริงไหม พ่อหนูไม่กินหมาเลยค่ะอันนั้นอาจอาจจะเป็นแค่คนที่เขากินเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะพ่อบอกให้ฟังว่าอ่าที่ขึ้นชื่อแบบนั้นเพราะว่าคือคนที่เขากินแบบเป็นคนสกลอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าคนสกลกินหมาแต่คนเป็นจริงพ่อไม่กินหมานะคะพ่อเป็นคนที่เซนซิทีฟเรื่องนี้มากนะคะพ่อเป็นคนที่แบบ คือห้ามเอาพวกสัตว์พวกเนี้ย ต้มหรือสุกอะไรมันตายแล้วห้ามเอาขึ้นบ้านอะไรเงี้ยพ่อก็จะแบบถือเรื่องแบบนี้ด้วยค่ะแต่แม่หนูกิน นางผิดนะแต่แม่หนูกินใช่ค่ะแม่หนูกินสัตว์พวกนี้ค่ะอันนี้อันนี้เรื่องจริงนะคะแม่หนูกินสัตว์แม่หนูเคยกินพวกหมากินสัตว์อะไรแบบนี้ด้วยเพราะว่าด้วยความที่ว่าอยู่บ้านชนบทอยู่ชนบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบในเรื่องของการกินหมากินอะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่องปกติมากที่บ้านหนูจริงค่ะ เอฟ ซี อาจจะงงว่ามันปกติตรงไหนไม่ปกที่บ้านหนูปกติมากในการกินหมากินงูกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ หนูเคยกินหมาตอนเด็กโดนหลอกให้กินนั่นแหละนะคะแต่อืมพอรู้แล้วก็ไม่กินอีกเลยนะคะ จากนั้นนะคะทุกคนก็ คนที่เอาไปกินนะคะก็เป็นคนข้างนอกนะคะแบบอ่าคนข้างนอกเขาก็เอาหมาไปกินค่ะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อ่าเอางูไปกินนะคะเออ สมองจูนก่อนจูนก่อน ไม่ได้กินยาก่อนลงมาไงสมองเลยเป็นงี้ ก็คือสรุปแล้วไม่มีใครกินค่ะน้าบ่าวหนูไม่ได้กินแต่น้าบ่าวหนูเป็นคนกินงูนะคะแต่ว่าโดนเมียสั่งห้ามว่าห้ามกินงูเด็ดขาดเพราะเมียเขาเหมือนพ่อหนูเลยเขาถือเรื่องนี้พ่อก็สั่งห้ามแม่สั่งห้ามทุกคนนะเออไม่ต้องกินนะคนอื่นจะกินปล่อยเข้าไปแต่คนในครอบครัวเราห้ามกินเด็ดขาด สรุปแล้วก็คนข้างนอกนะคะที่แบบเอาไปกินนะคะทุกคนสรุปแล้วไม่มีใครกิน ทางบ้านหนูไม่มีใครกินแต่คนข้างนอก เขากินนะคะแค่นี้เองนะคะเขากินนะคะแต่ก็ทำให้รู้ว่า <laughs> ควรระมัดระวังนะคะหนูเองเป็นคนที่ ไม่กลัวงูนะคะ เก่งมาก สตรองมาก ปกป้องพี่ได้ ปกป้องแฟนได้ ถ้ามีแฟน ปกป้องได้นะคะ ปกป้องได้ในเรื่องของพวกสัตว์ แต่ว่าในร่างกายแข็งแรงเนี่ยอาจจะปกป้องไม่ได้นะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวหนูขอตัวไปสอบก่อนนะคะ ยังไงก็ขอให้การสอบหนูราบรื่นได้คะแนนเต็มสาธุมาเริ่มสอบกลางภาคแล้วแป๊บเดียวเองอะหนูจะจบ หนึ่งเทอมมีสี่เดือน คิดดูว่าหนูจะจบ หนูอะ จะจบ เทอมหนึ่งละ เทอมหนึ่งแล้วก็ต่อเทอมสองแล้วก็ปิดเทอมปิดเทอมแล้วก็ขึ้นปีสี่มันเร็วมากเลยค่ะ ดูหนูเตรียมอันนี้เอกสารไปทำวีซ่าอันนี้เตรียมเอกสารที่จะไปทำวีซ่าค่ะ แล้วก็ อันนี้เป็นนี่ซื้อมาใหม่มาอวดอีกละ <laughs> วันนั้นก็อวดวันนี้ก็อวดชอบไงคะทุกคนชอบมากมันดูน่ารักดีมันดูตะมุตะมิ อันนี้ก็เป็นอ่า เตรียมเอาไปสอบนะคะเป็นหนังสือเกี่ยวกับบทเรียนนี่แหละที่เรียนของที่เรียนของเทอมนี้นะคะหนูก็จะเป็นคนนึงถ้าแบบเขียนอะไรก็จะเก็บไว้เยอะมากสรุปในตู้คือไม่มีอะไรมีแต่หนังสือที่เขียนไป เลยรู้ว่าเอ้ย พอย้อนกลับมาดูเลยคิดว่า เฮ้ยเราก็มีความพยายามในการเรียนมากเลยนะทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษาจีนหนูเป็นคนหนึ่งที่ชอบเขียนภาษาไทยมากเชื่อไหมคะว่าหนูกลับไปเขียนภาษาลาวอะช้ามากเขียนกว่าจะได้แต่ละตัว แต่ภาษาไทยที่แบบ ตัวที่เราเขียนได้อะหนูอาจจะแบบไม่ได้เก่งร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่ได้ทุกตัวแต่เขียนเร็วมากแล้วก็เขียนสวยด้วยเขียนสวยกว่าภาษาลาวและหนูดีใจที่แบบใครๆเห็นใครๆก็ชมว่าภาษาไทยเขียนสวยมากเขียนสวยกว่าคนไทยที่เขียนอีกอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบรู้สึกภูมิใจตัวเองมากพอย้อนกลับมาดูไปย้อนกลับไปดูใน ใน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 ตู้อะค่ะแบบที่เขียนไว้หนูจะเป็นคนเขียนฝึกเขียนอะไรก็จะเก็บเก็บเก็บไว้สะสมไว้ พอไปย้อนดูเลยรู้สึกว่า มีความพยายามมากเลยนะในการเรียนภาษาไทยใช่ค่ะ สุดยอดยอมรับว่าตัวเองเป็นคนที่ฝึกในการเรียนภาษาไทยที่แบบ สุดๆมากนะคะ เดี๋ยวมันน่าจะเล่าให้ฟังว่าในการเขียนภาษาไทยเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปสอบก่อนนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะแล้วก็หวังว่าจะเป็นคำตอบให้กับหลายๆคนอย่าลืมให้กำลังใจในการสอบของหนูในวันนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวที่ขอตัวไปก่อนค่ะสบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย